เพราะฉะนั้นการผสมยาต่อถังเนี่ยพี่ใช้กี่ตัวในเมื่อก่อนเนี่ย
โอ้หลายตัวนะ ตอนที่ยังไม่ได้ใช้คู่หูก็ใช้หลายตัว
ค่ะ
แต่พอมาเปลี่ยนมาใช้คู่หูก็ใช้ตัวเดียวแล้วก็บวกค่าแมลง
จริงๆแล้วคนที่ทำสวนมังคุดเนี่ยค่ะอุปสรรคของการทำสวนมังคุดคืออะไรคะโรคของเขามีอะไรบ้างคะที่เรารู้สึกว่ามันดูแลยากไหมคะมังคุด
อ๋อ มีเพลี้ยไฟลายแดงแล้วก็หนอนเท่านี้จ้ะ
ค่ะ แล้วก็หนอนค่ะแล้วอุปสรรคของเขาในการออกดอกหรืออะไรเงี้ยมีไหมคะพี่
ก็คือช่วงออกดอก
ค่ะ
อากาศไม่ได้ก็จะทำให้ออกดอกยาก คือถ้าเราสะสมมาดีแล้ว ถ้าอากาศได้
พุ่งเลย
อ๋อ
อัดน้ำเข้าไปคือมาเลย
โอ้เขาก็ออกเลย
ออกเลย
ใช่ค่ะ
ต้องดูใบใช่ไหมคะดูใบเขาใช่ไหมคะอ๋อสังเกตเขาใช่ไหมคะ
ค่ะต้องดูใบด้วย ค่ะค่ะ
อ๋อเขามีการทำใบไหมคะมังคุด
มีค่ะ
กี่ใบอะคะพี่มังคุด
ถ้าต้นใหญ่ก็จะได้ใบเดียว
อ๋อต้นใหญ่ก็คือทำใบเดียวของพี่มี6 ปีด้วยอันนั้นนะตัวดูกี่ใบ
อันนั้นก็แล้วแต่2บ้าง3บ้าง4มันออกไปเรื่อยแหละต้นเล็กเขาจะออกใบเรื่อย
อ๋อ อ๋อการใช้อะคะพี่อัตราส่วนต่อ1ชุดเนี่ยพี่ใช้น้ำเท่าไหร่คะ
1,000 ลิตรค่ะ
1,000 ลิตรเวลาใช้นี่พ่นเป็นละอองเนี่ยนะคะ
ค่ะ ก็บวกค่าแมลงเข้าไป
คือ พ่นใต้ใบบนใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เป็น
ทรงพุ่มใต้
พ่นทรงพุ่ม
ในทรงพุ่มนอกทรงพุ่ม
อ๋อแล้วกี่วันครั้งคะปกติแล้ว
ก็ติด8 วันบ้าง
ช่วงทำใบป่ะหรือช่วงลูกอย่างเงี้ยช่วงลูกมันถี่ขึ้นไหมคะ
ใช่ค่ะ ถี่หน่อยช่วงลูกช่วงดอกบานช่วงอะไรเงี้ย
ช่วงดอกบานสมมติว่าพี่ฉีดสะสมอาหารมาละเป็นระยะเวลาแล้วซึ่งใช้มาหลายปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะพี่ฉีดเวอร์แพนด้วยไหมคะหรือว่าหยุดช่วงดอกบาน
ฉีดด้วยค่ะ ก็ช่วยลดการหลุดร่วงให้ติดลูกดี
อ๋
อื
ด้วย
อ
ม
บางทีค่ะเกษตรกรเขาก็จะกลัวไงคะพี่ช่วงเวลาดอกมันบานนะ
อ๋อ อ
อ๋อ
พี่กุ้งเขาก็
ืม
อ๋อ
ไม่กล้าฉีดนะคะเขาก็กลัวว่าเฮ้ยของเราจะไปทำให้ดอกเขามีปัญหาไหม
ดอกร่วง ใช่
หรือดอกเขาไปทำให้แบบแมลงมันไม่มาผสมไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะแหม่มก็เลยว่าลองถามว่าพี่กุ้งเนี่ยคือใช้มาตั้งหลายปีแล้วเนาะดอกบานพี่กุ้งก็ใช้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วการเปลี่ยนแปลงค่ะพี่กุ้งต้นเล็กอะพี่กุ้งก็ใช้ของเรามาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอาต้นเล็กก่อนพี่
ใช้ตั้งแต่ยังไม่
ยัง
มีลูกค่ะ
ใช่พี่กุ้งใช้ตอนนั้นปลูกได้ปี2
ไม่มีลูก
ปีเนาะ
ค่ะ
แล้วพี่กุ้งก็ใช้นะคะแล้วพี่กุ้งบอกว่าความประทับใจก็คือ
4 ปีออกลูกแล้วค่ะ
โอ้โฮ
แล้วมังคุดจริงๆแล้วเขาจะออกลูกกี่ปีคะ
ก็เห็นเขาพูดกันว่า6 ปี 7 ปี
อ๋อ
แต่พอปลูกเองแล้ว4 ปีมีลูก ปีนี้เต็มต้นทุกต้น
5-6
ใช่เต็มต้นเลยความแตกต่างของลูกที่ก่อนใช้กับหลังใช้พี่กุ้งว่ามันเป็นยังไงบ้างคะที่สังเกตได้
เลย ก็รู้สึกว่ามันลูกโตนะขนาดโตกว่า
ค่ะ ค่ะ
ที่แต่ก่อนไม่เคยใช้ยาทั่วไป แต่ตอนนี้มาใช้คู่หูรู้สึกว่าลูกโตดีน้ำหนักดี
น้ำหนักดี
อืม ค่ะ
แล้วพี่ตุ๋ยบอกหูมันก็เขียวด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ เวลาเราไปตามล้งเนี่ยนะคะ สังเกตชาวล้งจะบอกว่าถ้าหูเขียวเนี่ยราคาจะดี
นะคะ
จะไม่มีข้อตำหนิ
ค่ะ
หูเขียวต้องลูกใหญ่ด้วยนะ
อา <laughs> ค่ะลูกใหญ่ก็เวอร์แพนเนี่ยทำให้ลูกใหญ่อยู่แล้ว
อ๋อต้องลูกใหญ่ด้วยใช่ไหม
หูก็เขียวอะไรด้วยเออ
หูก็เขียวด้วยก็เลยมันก็คือการได้ราคาใช่ไหมคะเพราะถ้าลูกเล็กมันคือเขาเรียกอะไรนะดอกมังคุดใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะได้ราคา
ค่ะ
คือราคามันก็ตกเลยใช่ไหมอย่างนี้
ใช่ค่ะลูกเล็กมันก็จะอีกราคาทิ้งฮวบเลยค่ะ
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นมังคุดนะคะจะต้องลูกใหญ่หูเขียวผิวสวยด้วยค่ะถึงจะได้ราคาดีนะคะที่